เมียงหยัง เอ้า ผักคือบังอันนั้น ผักฝั่งนี้เอาออก เพิ่นบ่เห็นเมียง จ้า ว่าถาดก็บ่เอามา กินแบบกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ
ใบบักถั่ว
เมียงผักซิงไข่บ่ แนะนำ
ต้นข่า
เมียงผักซิงไข่กับลำข่าเด้อ มาแซ่บๆ นำพ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอยพากิน พ่อใหญ่จอยพาแซ่บ
ใบบักถั่ว กินอย่างยามแลง
ข้าวบ่กินเด้นี่ ข้าวเที่ยงบ่พากันกิน เอ้า มื้อนี้คือกินผู้เดียว
ผู้หนึ่งยังแล้วก็มา
ขาดคู่หูดูโอ ย่างมาก็เตะโดดแม่นบ่ เตะถุงนี่พอดีแล้วพ่อใหญ่จอยบ่มีหม่องกิน สินั่งหม่องใดก็บ่นั่งมาติ ฟาด
นอน
เมี้ยนขากางเกงนี่เด้อ จิ้นแส หรือว่าเสี่ยงแสใช่ปะ มากระถินแก่ปอกใส่นะ
แซ่บ
ใบตะกองกินได้เด้อหน่อยหนึ่ง แต่น้ำลายแตก กะปูน้อยเนาะ
พอดี พอดีแซ่บ
ป๊าด เจ้าคือสิอยากแฮงเนี่ย บ่อยากบ่ตำเลยเท่าเนี่ย
ว้าว โอ้ กะปูนะ
คันบ่อยากบ่ได้ตำเลยเส้นแสนะ
ใบบักถั่ว กินไปเรื่อย
มันนะ
มันตรงไหนใบบักถั่ว
เผ็ดบ่
พอดี เอามาให้กินข้าวไปสอดชื่นว่าไปด้วย
กินแล้วข้าวปั้นนะ ขั่วไข่บ่อึดบ่อยาก สิเอาไปนำมื้ออื่น
ตกปอกไว้เนาะ
เตรียมการดีๆมันบ่แซ่บมันต้องเอาเฉพาะหน้า
งาน กินเลย
แบบกำลังเผ็ดๆเสียเวลาปอกมันก็เฮ้ยไปเด้ เนาะท่านผู้ชม คุณผู้ชมครับ
ลูกสมัยมีคนเชียงไผ่
ต่อไปนี้
จะห่อไม่หยัง
ปาดบังคับ
เราจะไม่จงไว้ให้
เออ
มือกล้อง
ขอให้จงเจ้าขี้แตกทั้งสองคน
ทั้งวัน
อ่ะเปลี่ยนมือ
โอ้ยยุ่งนี่นั่น เห็นไหมนะตากล้องขยับ เอา4 นาทีก็พอเนาะ กินเมียง
ไปไหมประชดจะคำ
ที่สิไปใครจะจับ
อ่ะ
สู้มางำคนกิน
ไม่ใช่แปดแล้วเหรอ คือนานมากแท้
ลืมไปว่าเขามีสอน ไปล้างมือให้สะอาด
เร็ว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 เจ็บเบิดเวลาก่อน
กินอ่อน
กินแน่จ้า
น้ำบทาน อึ๊บ
จับอีหลี
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
นั่งกระผืดไง บ่ได้ตำหรอกเนาะ
อืม
ถ้าเนี่ยจะคล้องแล้วว่าแซ่บบ่แซ่บก็กินบ่ได้ตำ เอ้ามือกล่องคือซองมันแต่หำพวกกินเลย
กดว่างบัดได้บัด